แค่นี้วะระยะคลัตช์มันน้อยลงวะ แล้วก็ต้องเอาตีน ขึ้นมาได้ยินนะ
เออเสียงอะไรวะ
ตอนขับร้อนๆมากๆอ่ะมันมีควันออกมาจากสกูเราก็รู้สึกไม่มั่นใจเราก็ไม่อยากขี่
อืม
ว่ามันเป็นควันอะไร เอ้า ไม่มีวิธีขั้นเด็ก ไม่ได้ขับโคตรนาน เอ้เฮียไหวไหมเนี่ยสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Carpark อีกครั้งนะครับใน EP นี้ก็ถือพีจะเอาไปซ่อมเนาะตอนแรกอาจจะเอาไปซ่อมตั้งนานแล้วนะครับตั้งแต่ part ที่แล้วจบแต่ว่าพิธีติดทำรถแข่งเราก็เลยไม่มีโอกาสได้ไปเราก็เลยไปเที่ยวพัทยากันมา
ตอนแรกมันบอกมาอย่างเงี้ยเขาก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยเขาก็โดน
ฝากไปดูด้วยนะครับใน EP นี้เราจะเอามันไปซ่อมแล้วดูของข้างหลังดิเห็นปะ การรถผมเล่าไปแล้วใน EP แมวที่เป็นลูกแมวคันนี้ใครยังไม่ดูไปดูกันได้นะ วันนี้มาคนเดียวฮะพี่แมนแม่ง จะไปด่าก็ไม่ได้นะเฮียบังคับเข้ามา โอ้โหเสียงมันเล้าจริงว่ะ เล้าอย่างเดียวไอ้เฮียเสียงอะ โอเค อ่ะเดี๋ยววันนี้เราไปหาพิธีกันก่อนนะครับทำให้มันกลับมาขับได้แบบปกติเหมือนเดิมแล้วก็เดี๋ยวเอาของไปให้พิธีด้วย ยืมมายังไม่ได้คืนอีกประมาณครึ่งชั่วโมงน่าจะถึงอู่พิธีนะครับ
ไม่ไถหมดเลยเนี่ย
เมื่อกี้ตอนขึ้นทางด่วนนะครับพี่เขาบอกว่าโหไม่ไถมาทั้งทางเลยเหรอ เฮียแต่เตี้ยจริง
เรื่อง
ได้กลิ่นไอ้นี่มาพี่มันจะเป็นกลิ่นเหมือนน้ำมันแบบโดน header อะไรพวกเนี้ยใช่ไหมพี่แล้วก็อันนึงอ่ะคลัตช์อะพี่เหยียบแล้วมัน
โอเค ไม่ดีดขึ้น
มันต้องเอาขา
เขี่ยขึ้น
งัดขึ้นมานิดนึงแล้วก็โน้แล้วที่เหลือพี่ก็เช็ค
อัน เช็คพื้นฐานนะมีตรงไหนที่เจอก็จะแจ้งเข้าไปอันไหนที่สำคัญสำคัญนะพี่
รายละเอียด ใช่พี่อันไหนที่พอได้ก็บอกผม
อันไหนที่มันสมเหตุสมผลในการซ่อมเข้าใจครับพี่
ได้ครับพี่ เรียบร้อย เดี๋ยวกลับมาอีกทีพี่ทีบอกวันเดียวเองอะเอาวันเดียวก็วันเดียว นี่กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับเนี่ยให้ไปด้วยก็ไม่ไป เป็นคนไงวะ
ต้องไปบอก
รอบหน้าเนี่ยก็จะลากไปนู่นเลยชายแดนใต้
อ๋อต้องไปบอกคนที่สั่งงานประจำกูไว้อะว่าแบบ
อ๋อโอเค
เพลาๆลงหน่อย
ครับเดี๋ยววันนี้ผมต้องถ่ายอันนี้ต่อ นี่ พี่แม่ไปยืนเทียบขนาดดิ สั่งอะไรมาเนี่ยสั่งอะไรมาโอ้โห อันนี้ของคันนี้ครับยังไงฝากติดตาม โอ้ยยังไงฝากติดตามทั้งเสือทั้งแมวด้วยนะครับไปเดี๋ยวอีก2 วันเจอกัน ตอนนี้เป็นเวลาวันศุกร์นะครับตอน 6:50 เราสองคนกำลังเดินทางไปรับแมวเหมียวเราที่อู่พิธีนะครับใช่ฝากพิธีล้างรถด้วยอยากให้มันออกมาแล้วแบบสวยๆหน่อยอะ
ด้วย อืม
ถ่ายรูปเล่นหน่อยเรากำลังเดินทางไปรับแมวใช่ไหมพี่แต่เราเอาเสือไปเพราะว่าตอนนี้เรากำลังทำโปรเจกต์ body part เสือไปด้วย เพราะคนที่ดูคลิปแมวนี้จบปุ๊บก็จะได้ดูโปรเจกต์เสือต่อเลย
อ๋อ โอเคเออ
ฉลาดสัส
ซับซ้อนซ่อน
สอนอะ
ฮะเงื่อน
เดี๋ยวเราจะขับรถคันนี้ไปฝากไว้ที่ร้านทำสีก่อนแล้วก็ไปรับแมวแล้วเดี๋ยวไปดูอาการแมวกันว่าแก้มา 4-5 อย่างหายไหม
เออ
แล้วถ้าหายจะได้กลับมาขับมันสักทีพี่คิดถึงใจจะขาดแล้ว
อืม มันดู
ใจจะขาดแล้วเอ
ถ้าเกิดใครฟังไม่ทันก็ย้อนกลับไปฟังใหม่อีกรอบนึง
ใช่ไม่มีอะไรหรอกก็ง่ายว่าทำอยู่2โปรเจกต์พร้อมกัน
เออ
ประมาณนี้โอเคเดินทางแป๊บเดียวถึง
นั่นแหละ
เอารถไปทำสีกูยังงงเลยอ่ะ
<laughs>
เดินทางแป๊บนึงถึงเอารถไปทำสีที่บางนาก่อนแล้วเดี๋ยว
โอเค
มาเจอกันใหม่ไป ตอนนี้ เราสองคนอยู่กันที่ไหนนะ สมุทรปราการฝากรถเรียบร้อย เดี๋ยวเราต้องไปรับแมวภารกิจเราวันนี้
ใช่เรียกแท็บแล้วเรียบร้อย
ยากๆปะรีวิวหน่อยดิ
เรียกง่าย แต่ปรับยากชิบหาย
แล้วปากยากให้เพื่อนมารับเหรอ เฮ้ยไม่เคยนั่งเลยว่ะ นั่ง MG หน่อยว่า ใช่ครับ เฮีย โอ้ my god โอ้ my god โอ้ยไม่ได้เจอนาน ไปดูสิขับดีไหมโหย เดี๋ยวนี้ดูคนนี้มาดูโอ้โหไอ้เหี้ยยังไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ยไอ้สัตว์นี่อันแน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 ่ เหยียดเคเอาไอ้เหี้ยฝั่งนี้เสียสัตว์ทุเรศจัด
ทรงเปลี่ยนเลยนะ
แข่งเวียนเดี๋ยวเอาให้ดูเอาให้แซ่บเลยอะ ไหวไหว เติมเล็กเติมนิดนึง 95อยู่นะพี่95 45แต่ยังมีกลิ่นอยู่นะใช่ไหมนะ
อืม
ยังมีกลิ่นเหม็นๆอยู่น่าจะเป็นอันเก่าปะ ที่มันคาอยู่
น่าจะอันเก่าใช่
อันนี้เติม95นะเฮียไม่ใช่เติมไอ้นี่นะ
95นะ
ไปดูหน่อยดิพี่
ครับเนี่ยที่บอก
ไง ก็ล้างนะ ควันเด็กควันปะ
ไม่เห็นว่ะ
หลังจากขับเก๊กออกปั๊มไปได้สักแบบหนึ่งพี่แมนก็ได้ยินเสียงดังแคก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  จากด้านขวาตอนแรกก็คิดว่าเด็กแว้นที่ไหนมาเบิ้ลรถว่าแม่งเอ๋ยสรุปเป็นที่รถตัวเองฮ่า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 
นี่ไงกูบอกแล้วที่กูได้ยินเสียงในปั๊มอ่ะ
มันเตี้ยไปเหรอวะตรงไหนขูดเมื่อกี้ตรงไหนขูด
แถวนี้แหละสเกิร์ตเนี่ยแหละคือกูได้ยินจากฝั่งกูอะแต่กูไม่รู้ว่าตรงไหน
โอเคแป๊บนึง
มันก็ขึ้นมา
ไม่น่าขูดแล้วแหละปกติไม่ขูดนะแต่ต้องไปหาพี่พล ให้เขาอาจจะ fitting ยกขึ้นมาให้มันเสมอกันหรือไม่เราก็ทำให้มันสั้นไปเลยให้มันเล็กหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นๆนะ ต้องกลัว
บอกตัวเองเหรอใช่ปะ
แต่ละมื้อแต่ละ day ไอ้เหี้ยโอเคครับ
ใกล้ถึงบ้านแล้วดีใจไหมครับ
ดีใจฮะมอง ดูทิฟฟี่ผมมาก่อนมาพัง
ตัวดิฟฟี่ไปพังดิฟฟี่พัง
ทิฟฟี่แดนทิฟฟี่แดน โอ้โห โอ้โห ไอ้เหี้ยขูด กูยกหน้าขึ้นหน่อยก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูว่าไปไม่ถึงบ้านแน่ เขาทำทนดีเหมือนกันนะไอ้เหี้ยนี่งานไทยนะ
เหนียวนะ เหนียวนะเหนียวนะ
เหนียวชิบหายรอบเดี๋ยวขึ้นรูปตักดินให้หน่อยดิ กูว่ากูชิดซ้ายดีกว่าวะกูวิ่งขวาไม่ได้เหี้ยแต่กูตกเนิน สวัสดีครับกลับมาตอนเช้าวันนี้วันที่28 11 โมงจากเมื่อคืนที่เราไปเอามากลับมากี่โมงวะ5 ทุ่มกว่า
5ทุ่ม
เป็นไงพี่ไม่ได้ล้างโคตรนานแต่ตอนนี้ปัญหาคือคราบขี้นกเต็มเลยเอาไม่ออกทุกคนระวังนะครับเวลาไปล้างรถเวลาจอดไว้แล้วขี้นกมันเกาะเรื่อยๆอ่ะเห็นปะมันเห็นเหลือบๆปะมันด่าง มันกินสีรถคันนี้ไม่มีอะไรถ้าคนเคยดูคลิปแรกๆจะเห็นบ่อยมากอันนี้ก็เป็น Subaru GH7 นะครับไม่ใช่แมวอ้วนนะ Wide Body ซื้อมาสภาพนี้เลยไม่ได้ทำเองจะดูอาการก่อนหรือจะดูรถคร่าวๆก่อนดีพี่แมน
ดูรถคร่าวๆก่อนนะ
เอารถคร่าวๆก่อนโอเคก็ทรงพาก็แบบนี้เป็นทรงคล้ายๆวาริสคล้ายๆวาริสนะครับแต่ไม่ใช่นะเป็นงานไทยทำที่กาลาดยูนิคนะครับกันชนหน้าของนอกแล้วก็ลิ้นหน้าขนาดของนอกนะครับแล้วก็จะมีโป่งแก้ม
โอเค
นะครับสเกิร์ตข้างก็ของกาลาดยูนิคแล้วก็โป่งหลังก็ของกาลาดยูนิคเห็นนะ
ก็คือหมดเลย
ใช่เนี่ยชิ้นส่วน2ต่อกันแบบนี้กระดาษยูนิคหมดกันชนหลังก็ของนอกนะครับแต่ว่าแต่งด้วย diffuser ไทยน่าจะใช่นะแต่ที่ถามพี่พลมาคราวนี้สิ่งที่ไปแก้มาก็คือตอนแรกอันนี้มันพังมอเตอร์มันพังใช่ป่ะเราก็เลยเอากระจก GRB กระจกแมวอ้วนมันจะมีไฟเลี้ยวด้านล่างด้านข้างนี้แล้วเอาเนี้ยไปเคลือบคาร์บอนลายน้ำมา สวยมากลองดูคาร์บอนลายน้ำดิเนียนป่ะ 800ป่ะควันเมื่อคืนเห็นควันป่ะ
เคลือบมาเท่าไหร่ เออ
ไหนให้ดูกุญแจรถหน่อย Subaru ไอ้เหี้ย
เนี่ย
มันโดนหนูแท้เป็นตัว Balenciaga ครับเคสของ Balenciaga ลูกปืนนี้ของ
ลูก357นี่หว่าลูกนี้ซื้อมาจากร้านเฮียฮงหลังดิโอลด์สยาม
เอาไม่ใช่อะควันเมื่อคืนผมรู้สาเหตุละก็คือคุยกับพี่ทีตอนเช้าเว้ยโดยปกติของเครื่องอิมอะพี่
อืม
ใต้เครื่องมันจะมี header แล้วพอ rack พวงมาลัยมันรั่ว
อืม
น้ำมัน rack อะมันหยดลง header พอหยดลง header ปุ๊บเราจอดทิ้งไว้นานๆมันก็หยดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันฝังตัวอยู่แล้วพอมันร้อนปุ๊บ
อืม
มันก็ระเหยออกมาเป็นควันขาว แต่ส่วนเสียงพวงมาลัยที่ดังๆก็ยังไม่หายเพราะว่าปั๊ม power มันเริ่มเสีย คลัตช์โชคดีมากเลยที่คลัตช์ก็ไม่ได้เป็นไรคลัตช์ที่ผมบอกรอบที่แล้วคือเหยียบไปต้องเอาขาเกี่ยว จำได้ปะแล้วก็ต้องเอาตีน ขึ้นมาแค่ไล่น้ำมันก็เหมือนเดิมละ ดีเหมือนเดิมเลยใครที่มีปัญหาเหยียบแล้วปุ๊บแล้วยกขึ้นมาแต๊กติดเงี้ย ไล่น้ำมันหายว่ะสวย
ไล่น้ำมันคลัตช์
ใช่ก็โอเคครบละตอนนี้คือรถไม่มีอะไรละ เหลืออย่างเดียวคือเรื่องหนึ่งคือเราต้องไปเปลี่ยนล้อเดี๋ยวให้ดูล้อนิดนึงคราวนี้เราต้องไปเปลี่ยนอย่างเดียวคือล้อใครอยากได้ชุดนี้บอกนะครับสเปคมันไม่เท่ากันเป็นหน้า10หลัง11มันไม่ควรอยู่ในรถขับ4เท่าไหร่
อืม
นะครับแล้วก็มี spacer เยอะด้วยเดี๋ยวเราต้องไปแก้กะว่าจะสั่ง ล้อสักชุดหนึ่งที่เป็นล้อออฟเซ็ตลึกๆหน่อยพี่มันจะได้เหมาะกับรถ stance
เออมันสแตนหน่อย
ถ้า stance ปกติมันจะเป็น stance แบบเรียบๆอเมริกาปะผมก็ไม่รู้เขานิยามกันยังไงนะแต่ว่าของอเมริกามันจะเป็นทรงเรียบๆ
อืม
clean ๆแล้วก็ล้อเงาๆสวยๆแต่เราจะเอา
อืมมันจะคีน
part ดุนิดนึงแต่ล้อจะออกไปแนวแบบ stance แนวแบบออฟเซ็ตลึกๆนิดนึง
ๆอืม ไม่รู้เหมือนกันเขาเรียกอะไรแนวอะไรสักอย่าง
แนวสตูด ไม่แก้ให้กูล่ะ
ก็ไม่แก้ไง
street อะไรเงี้ยผมชอบนะแต่อาจจะต้องมีการปรับแต่งปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างนิดนึงอย่างตัว skirt ข้างอ่ะผมว่ามันเยอะไปหน่อยสำหรับตัวผมแต่ผมก็จะต้องแบบทำใหม่แก้ใหม่นิดนึงแต่พี่เจ้าของรถ แจ๋วมากชื่นชมนะเป็นคนที่กล้าทำนะไอเดียดี
ไอเดีย สุดมากเลยนะ
สุดสุดโอเคตอนนี้แม่กูมาแล้ว แต่แม่กูด่าว่าทำไมงานไม่ทำ
ใช่มันยืนถ่ายอันนี้กันอีกแล้ว
โอเคครับแต่เจอกันคลิปหน้าแล้วก็ฝากดูเสือด้วยเสือกำลังไปทำสีอยู่นะครับ EP เสือจะลงคลิปต่อไป แล้วก็จะบอกทุกคนว่าเดี๋ยวจะมีอาทิตย์หนึ่งผมไม่อยู่
อืม
ผมไปต่างประเทศ ประมาณ10 วันอาจจะไม่มีคลิปลง
มีของมาแจกคนดูป่ะ
จะหามาให้เดี๋ยวมาบอกประเทศอะไรแต่ถ้าอยากดู comment หน่อยเดี๋ยวเผื่อถ่ายที่ต่างประเทศมาให้ดูเป็นรายการ vlog กับผัวเมีย นักทัก vlog
อ๋อถ่าย OnlyFans ว้าว
ได้แล้วออกปะ
ออกไหนเลือดออกไหม
ไปยัง
อ่ะ บูมสู้สู้